สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำผัดวุ้นเส้นกระเฉดนะครับมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่านะครับอันดับแรกก็แน่นอนนะครับเป็นผักกระเฉดนะครับถ้าใครได้แบบเป็นต้นมาเลยก็รูดเอาตรงขาวๆมันออกก่อนนะครับแล้วก็เด็ด เป็นชิ้นขนาดพอดีคำนะครับล้างทำความสะอาดไว้ถ้าใครชอบแบบสุกไปเลยนะครับแนะนำให้เอาไปลวกก่อน แต่เนี้ยโจ๊กจะผัดให้พอสลดแล้วก็สุกนิดๆนะครับเน้นความกรอบนะครับ วุ้นเส้นแช่น้ำนะครับหรือว่าจะใช้วุ้นเส้นสดก็ได้นะครับ เนื้อสัตว์วันนี้ที่โจ๊กจะใส่เป็นทะเลนะครับก็จะมีปลาหมึกนะครับแล้วก็กุ้ง ผ่าหลังเอาเส้นออกให้เรียบร้อยนะครับน้ำมันสำหรับผัดนะครับเครื่องผัดวันนี้จะมี พริกแล้วก็กระเทียมแล้วก็กะปินะครับ เครื่องปรุงรสน้ำปลาเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราใส่กะปิไปแล้วนะครับซอสหอยนางรมนะครับ ตัดน้ำตาลนะครับแล้วก็โรยพริกไทยป่นแต่ถ้าใครโขลกพริกไทยเม็ดลงไปในเครื่องก็ไม่ต้องโรยพริกไทยป่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มทำเลยครับ อันดับแรกนะครับเราจะมาโขลกเครื่องกันก่อนนะครับก็คือพริกกระเทียมนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับ โขลกแค่พอแตกก็พอนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็กะปินะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราจะตักมาพักไว้ก่อนนะครับ โอเคนี่ครับเครื่องผัดจะได้แบบนี้นะครับหยาบๆแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเติมน้ำลงไปนิดนึงทำน้ำล้างครกนะครับเพื่อความนัวของเมนูนะครับ จะได้เครื่องแกงที่มันติดอยู่กับครกนะฮะ โอเค จะได้แบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปผัดกันครับ เดี๋ยวเราเริ่มผัดกันเลยนะครับอันดับแรกก็น้ำมันนะครับสำหรับผัดนะครับเดี๋ยวเราจะต้องผัดกุ้งกับปลาหมึกก่อนนะครับ นี่นะครับเอากุ้งกับปลาหมึกลงไปผัดเลยนะครับ ผัดแค่พอสุกนะครับเพื่อให้มันไม่หดแล้วก็แข็งนะครับ วิธีที่เราทำแบบนี้นะครับหนึ่งเลยช่วยให้กุ้งไม่แข็งไม่หดเกินไปนะครับคือไม่โอเวอร์คุกสองจะทำให้เมนูผัดของเรามีกลิ่นหอมจากกุ้งแล้วก็เนื้อสัตว์ที่เราผัดไปก่อนนั้นนะครับอย่างเช่นปลาหมึกแล้วก็กุ้งแบบนี้นะครับ โอเคครับเอาแค่พอสุกนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องใส่ลงมาผัดอีกรอบนึงนะครับก็ตักแยกเอาไว้ก่อนเลย ตามด้วยปลาหมึกนะครับที่หั่นเอาไว้นะครับ ไม่ต้องผัดนานมากนะครับเดี๋ยวจะหดนะครับประมาณนี้นะครับ เราก็ตักพักเอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับหยอดน้ำมันอีกเล็กๆน้อยนะครับเพื่อผัดเครื่องผัดนะครับ ตามด้วยเครื่องผัดนะครับพริกกระเทียมกะปินะครับที่เราผัดเอาไว้นะครับเอาลงไปได้เลย ผัดสักครู่นึงก่อนนะครับให้หอมก่อนนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยกระเฉดนะครับ แล้วก็น้ำล้างครกนะครับ นี่นะครับ พอกระเฉดเริ่มสลดนะครับเราจะปรุงรสชาตินะครับ เริ่มจาก น้ำปลานะครับ น้ำตาลทรายนะครับ พริกไทยครับผมแล้วก็ตบท้ายด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ผัดสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ให้กระเฉดสลดดีก่อนนะครับใครชอบแบบสุกไปเลยก็จะผัดนานนิดนึงนะครับแต่ใครชอบแบบว่าแค่สลดก็ผัดไม่ต้องนานใช้ไฟแรงนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับวุ้นเส้นนะครับที่เราแช่น้ำเอาไว้ให้นิ่มนะครับใส่ไปได้เลยนะครับ ผัดคลุกเคล้ากันนะครับ ตามด้วยกุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะครับที่เราผัดไว้ในขั้นตอนแรกนะครับ นี่นะครับ พอทุกอย่างสลดดีก็จะเป็นอันเสร็จนะครับจะได้ออกมาแบบนี้ปิดไฟได้ครับนี่นะ ผัดวุ้นเส้นกระเฉดทะเลนะครับในแบบของนายต้มโจ๊ก เดี๋ยวเราตักใส่จานดูกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผัดวุ้นเส้นกระเฉดทะเลนะครับในแบบของโจ๊กนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำทานนะครับอัตราส่วนโจ๊กเขียนให้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับวิธีทำก็ตามวิดีโอนี้เลยนะครับ ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับผมเดี๋ยวโจ๊กจะไปหาส่วนผสมอัตราส่วนต่างๆมาแบ่งปันกันครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันในทุกๆแพลตฟอร์มด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ